สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในคลิปแนวทาง นิเคอิภาคเช้าครับเดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆกันเนาะ เมื่อวานเด่นมาทั้งเช้าทั้งบ่ายครับบ่ายไขลาก 9119 ก็แตก3ตัวนะครับแล้วก็เมื่อวานเสียดายคือจับผิดข้างครับ จับไปจับ1207ไม่จับ1702นะ ถ้าจับ1712ก็แตก3ตัวนะครับก็เสียดายเหมือนกันแต่เด่นมาทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะเช้าก็แต้มเดียวบนล่าง บ่ายก็แต้มเดียวแตก <laughs> มี170 970 970 916 918มา917แต่ใครลากก็แตกนะลุ้นกันต่อเช้านี้ครับเดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆครับเช้านี้ปวดหัวตั้งแต่เช้าครับปวดหัวเลขนะคือตอนนี้เขาเปิด64978แต่ตอนนี้เขาลบบวกครับจากบวก3 2 2 300จุดอะตอนนี้เหลืออยู่แค่ 2.3 จุดและอาจจะลงลบก็ได้แต่เมื่อผมคิด สักพักแล้วผมมันเฝ้าดูสักพักแล้ว มันอยู่ที่บวกนะครับผมเลยคิดที่บวกนะถ้าลงลบก็ตัวใครตัวมันครับหรือเบาๆนะครับเนาะ ถ้าใครสังเกตตัวเปิดครับดูดีๆนะครับดูดีๆสังเกตตัวเปิดตอนนี้ตัวเปิดสำคัญมากเลย ตัวเปิดลักษณะเดียวกับเมื่อวานนะครับ หน่วยไอ้ของท่านครับ10บน10ละ10บน10ล่างเข้าตัวเดียวกันครับเมื่อวานเช้าเปิด14574วันนี้เปิด16478ซึ่งคงที่อยู่คือ4กับ7 4กับ7และผม เมื่อวาน4กับ7ตอนเช้าเขาปิด6กับ5 5กับ6ครับเหมือนดาวโจนส์ครับเมื่อคืนนี้ก็ปิด6กับ5 5กับ6เพียงอยู่หลัก10บนล่างนะครับ ตอนนี้4เปิด4หลัก10กับ7หลัก10บนล่างเนี่ย ถ้าอยู่ที่ลบ ในของทางโทษครับถ้าอยู่ที่บวก6 5 5 6น่าจะเหลือสักตัวหนึ่งครับ น่าจะเหลือสักตัวหนึ่งหรือมารวมล่างกันนะครับ แต่ผมมองดูแล้วครับไม่ว่าบวกกับลบถ้า6 5 5 6มามันจะเป็นท้าย5ท้าย6ครับ วันนี้ เขาจะไม่อยู่หลัก10เขาจะไม่อยู่เป็นหลักหน่วยแทนบนล่างมโนไว้ก่อนนะครับมโนไว้ก่อนนะ <laughs> อันนี้คือการสังเกตเบื้องต้นของผมครับเช้านี้เด่นสุด6 5 5 6ครับ ขาลูกขาวิ่งจัด6ครับขาลูกขาวิ่งจัด6เหมือนกันเนาะ เมื่อคืนนี้6996สวยครับ ดาวโจนส์ตามเราพัฒนาเป๊ะเลยนะ169 16แต่เขาคู่ที่ผมจับที่บวกครับถ้าลงลบมันจะไม่ใช่คู่กันนะครับ1646เอ้ยขอไปทำ1645 56 85 66 96มีคู่ที่ชอบก็คือถ้ากรณีปิดบวก9 6 9 9 8ชอบครับแต่ผมก็เจาะแค่5หางครึ่งแล้วกันถ้าอยากเด้งบนล่างคือวันนี้เน้น 9669 ครับเช้านี้เน้น 9669 695 596 659ไอ้659 956เป็นไปได้นะครับติดไว้นะครับเพราะว่ามารวมล่างกันเนาะมารวมล่างกัน100 มัด 1ครับอย่าลืมนะ1ไอ้6 5 9 5 9ไอ้569อย่าลืมติดไว้นะ100 มัด 1ครับ ตามลาวพัฒนาตามดาวเลย116 166 145 156 185 196ครับแล้วก็อย่าลืมที่ผมแถมไปนะครับ659 5 659 596เล่น6กลับไปแล้วกันเนาะเช้านี้ได้ประมาณนี้ครับถ้าลงลบก็เบานี้แล้วกันถ้าลงลบคู่ที่ผมจับจะไม่มาบนล่างนะครับ อันนี้มโนไว้ก่อนว่า5665มานะครับ มโนไว้ก่อน <laughs> ครับได้ประมาณนี้ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับรวยๆครับ